ดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ พี่ๆทุกท่านเลยวันนี้ก็พบกันกับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้านในเวลา6โมงเย็นของทุกๆวันนะครับยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของเรานะครับวันนี้ได้พระคะแนนพิมพ์เล็กหลวงพ่อซวงวัดชีประขาวนะครับจะมีแบ่งเป็น2พิมพ์นะครับพิมพ์ลึกกับพิมพ์ตื้นพิมพ์ตื้นก็จะเป็นผิวมะระนะครับพิมพ์ลึกก็จะเป็นผิวแบบนี้เลยตึงๆนะครับและตะไบจะต้องตรงๆแบบนี้เลยนะนี่จะต้องแต่งอย่างนี้นะครับถ้าเป็นพิมพ์ลึกนิยมนะครับท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับสวยมากๆเลยอันนี้ถือว่าเป็นพระแท้แบเบอร์เลยพี่ๆนี่หลวงพ่อซวงวัดชีประขาวท่านก็เป็นเกจิดังของจังหวัดสิงห์บุรีนะสิงห์บุรีอ่างทองนะครับพี่ๆองค์นี้สวยมากๆเลยนี่ผิวแบบน้ำทองแห้งๆเดิมๆมาแบบบ้านๆจริงๆนะครับท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับฟอร์มดีมากๆเลย ฟอร์มเรียบร้อยนะครับยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปของเราทุกๆวันนะครับหรือท่านใดมีพระหลวงพ่อซวงพระอื่นก็ยินดีรับเช่านะครับแอดไลน์เบอร์โทรส่งมาชมกันได้นะครับผมนี่สวยมากๆเลยสวัสดีครับ